สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะเราก็จะมีคอนเทนต์ที่แบบว่าจะมาย่างไก่ในป่าอะไรนี้กินอ่ะทุกคน ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ไก่ป่าไม่ใช่อะไรนะมันเป็นไก่บ้านเนี่ยเราจะมาย่างไก่กินนะทุกคน ซึ่งเราจะไม่ย่างไก่ที่บ้านกินนะเราจะมาย่างไก่ในป่านี่กินอ่ะก่อนอื่นนั้นอ่ะเราต้องไปหาทำเลที่แบบดีๆอะไรแบบเนี้ยเพื่อเราจะย่างไก่กินนะทุกคน เราจะไปหาแหล่งที่เป็นแบบมันจะมีเป็นแม่น้ำลำธารอะไรแบบเนี้ยทุกคน ซึ่งมันจะมีน้ำให้เราใช้ในการทำไก่นี่กินนะทุกคน ทุกคนซึ่งทุกคนสังเกตดูไหมว่าแถวนี้มันจะเป็นป่าไผ่นะทุกคน ซึ่งมันจะเป็นในพวกไผ่แบบต้นเล็กๆเนี่ย เมื่อกี้ตอนที่เรามาเดินมานะมันจะเป็นป่าแบบต้นไม้อะไรเนี่ย แล้วก็แต่ตอนนี้นะมันเป็นป่าแบบป่าไผ่ทุกคน ซึ่งฝนมันได้ตกลงมาหลายวันนะแล้วก็ป่าที่นี่มันค่อนข้างที่จะมีหญ้าขึ้นเยอะทุกคน ซึ่งมันอุดมสมบูรณ์มากนะป่าที่เนี่ยทุกคน นี่ทุกคนรู้สึกเหมือนว่าเราจะมาเจอเป็นผลไม้ป่าเปล่า อันนี้มันเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้อะ แต่มันยังไม่สุกนะ มันยังไม่สุกเรายังไม่สามารถกินได้ทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูไปหาแม่น้ำเล็กๆไว้ว่าเราจะ หาได้แม่น้ำที่เราจะ ทำเป็นที่พักในป่าแล้วก็เราจะทำเป็น ที่เราจะย่างไก่อะไรนี่กินหมดทุกคน นี่ทุกคนดูดิอันนี้มันเป็นกับดักของ นายพรานเขาทุกคน ซึ่งมันเป็นกับดักเก่านะทุกคนสามารถดูได้จาก เม็ดข้าวโพดเนี่ยมันเก่ามากมัน เละมันเน่าหมดแล้วล่ะ ซึ่งอันนี้เขาน่าจะไว้ดักไอ้พวกแบบ ดักพวกสัตว์ป่าเนี่ยทุกคน เนี่ยเขาน่าจะวางไว้แบบนี้เป็นแบบกระรอกอะไรพวกนี้ทุกคน ซึ่งที่นี่มันเป็นป่าแบบป่าลึกมากนะทุกคน เราเมื่อกี้ตอนที่ผมเดินมาผมก็เดินประมาณ2 ชั่วโมงมั้งทุกคนโอเคไปเราไปหาแหล่งน้ำกันไป ลำห้วยเล็กๆอะทุกคน โอเคทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็เดินมาเจอลำธารนะค่อนข้างที่จะขุ่นอะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ป่ะนะแต่เราก็เดินมาไกลมาก ซึ่ง มันก็มีแค่ลำธารเนี่ยที่เราสามารถหาเจอนะทุกคนโอเคเราจะใช้ลำธารเนี่ยที่เป็นแม่น้ำในการใช้เราจะมาย่างไก่นี่ทุกคน แต่ก่อนอื่นนั้นผมคิดว่าเราควรจะไปหาทำเลที่เราจะสร้างบ้านนะทุกคนโอเคไปทุกคนมา ซึ่งตรงทำเลเนี่ยเราจะเอาไว้เป็นตั้งที่พักให้เราเนี่ยนะทุกคนแล้วก็เราก็จะใช้แม่น้ำลำธารตรงเนี้ยเพื่อทำอาหารให้พวกเรากินนะทุกคนโอเคแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นนั้นผมจะเริ่มสร้างที่พักกันนะทุกคนโอเคไปลุยกันเลย โอเคนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปหาไม้ไผ่เพื่อมาทำเป็นบ้านของน้องทุกคนทำเป็นหลังคา ส่วนหลังคานั้นเดี๋ยวผมจะใช้เป็น ผ้าใบนะซึ่งเมื่อกี้เราได้เตรียมผ้าใบมาด้วยทุกคน ไหนวะมัดพลังไม่ได้ก่อน นี่ทุกคนแล้วเราก็สร้างในบ้านนะทุกคนนี่เป็นบ้านนะเพื่อผมว่าเดี๋ยวฝนตกอะไรแบบนี้เราจะได้แบบหลบฝนอะไรแบบนี้แล้วเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะย่างไก่อยู่แถวเนี้ย โอเคนะแล้วก็ข้างบนนี้มันก็คือน้ำที่เราจะใช้ในการ ผ่าไก่ในการทำไก่นะทุกคนก่อนอื่นนั้นเราจะไปหาฟืนแล้วก็มาก่อไฟกันนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเชือดไก่นะทุกคนมันเป็นภาพที่แบบไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะทุกคน คือนี่เป็นแบบมือการฆ่าไก่แบบบ้านๆของเราทุกคนซึ่งทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากนะ โอเคแป๊บหนึ่งมันก็ตายแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นไอตัวย่างนะทุกคน ผมเอาตัวนี้เป็นตัวย่างนะ
Meng buka. เขียนก็จ้วนะ
โอเคทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราก็ใส่พิราบอะไรนี่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะเอาไปย่างกันนะ แค่นี้นะ โอเคทุกคนซึ่งอันนี้มันก็คือกระเพาะไก่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะ เราจะเอาไปย่างไว้แยกต่างหากนะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้พยายามหาพวกไม้ไผ่ที่แบบบ้องใหญ่ๆนะแต่มันไม่มีนะทุกคนแล้วก็ผมก็หาได้เพียงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตัดไว้หน่อยหนึ่งแล้วก็ทำเป็นน้ำพริกนะแล้วก็เราพอเราทำได้น้ำพริกเราจะเอาไป เราจะตัดใบไม้มาเพื่อเอาน้ำพริกมาวางไว้ข้างบนใบไม้ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเริ่มทำดีกว่า ซึ่งผมคิดว่าเราตำในนี้ลำบากนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตำในตัวนี้ดีกว่ามันง่ายกว่าทุกคน จะใส่ชูรสก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือด้วย โอเคนี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกเราก็จะใส่ประมาณนี้ทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วนะทุกคน ว้าวผมคิดว่ามันน่าจะแบบแซ่บมากทุกคน เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ออกก่อนนะทุกคนแล้วผมจะเอาไก่ออกมาก่อนซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมได้เก็บไอ้พวกใบไม้อ่ะเนี่ยเป็นใบไม้แบบนี้ซึ่งผมได้เก็บมาเพื่อ จะมาวางแล้วเราจะใส่ไก่เราเนี่ยทุกคน โอเคทุกคนแล้วก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บของแล้วเราจะกลับบ้านนะทุกคน ตอนนี้ด้วย ฝนกำลังมาแล้วฝนกำลังมาหนักแล้วนะโอเคแล้วก็ไว้เจอกัน คลิปหน้านะแล้วคลิปนี้ก็ ไปแล้วสวัสดีบ๊ายบาย